ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 กวางตุ้งใบ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ 19 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม วันนี้ 70 บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด 10 กรัม วันนี้ 40 บาทต่อมัด ผักขึ้นฉ่าย วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้ 300 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด 10 กรัม วันนี้ 100 บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบก วันนี้ 35 บาทต่อกรัม สายบัวลอก วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ 125 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ 300 บาทต่อ 600 ลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ 350 บาทต่อ 500 ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 600 บาทต่อ 400 ลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ 75 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ 125 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้320 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้200 บาทต่อ5กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลางวันนี้260 บาทต่อ5กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300 บาทต่อ5กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ